นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Lamborghini Huracan STO ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว ซึ่งได้ตรงตามที่มีภาพหลุดออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งราคาขายคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 8.71 ล้านบาทเท่านั้น แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะราคานี้ยังไม่รวมค่านำเข้าและภาษีต่างๆของบ้านเรา เราลองไปดูกันว่ารายละเอียดในแต่ละจุดนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง Lamborghini Huracan STO หรือ Lamborghini Huracan Super Trofeo Omologata ชื่อเต็มๆของรุ่นนี้ เปิดเป็นการพัฒนาโดยทีมแข่ง Squadra Corse ให้ออกมาในเวอร์ชันที่สามารถขับใช้งานได้บนท้องถนน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V10 ที่มี DNA สืบทอดมาจาก Huracan Performante สำหรับตัวถังของรถ Lamborghini Huracan STO ตัวรถมีน้ำหนักเพียงแค่ 1,339 กิโลกรัมเท่านั้น เนื่องจากการผลิตตัวถังในรุ่นนี้ ได้มีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มีอัตราส่วนมากกว่า 75% ของรถทั้งคัน ในส่วนของสีรถนั้น มาพร้อมกับสีตัวถังแบบพิเศษด้วยสี two-tone Blue Laufey และ California Orange ที่โดดเด่นใครเห็นก็รู้ว่าเป็น Lamborghini Huracan STO แน่นอน ภายในห้องโดยสาร Lamborghini Huracan STO ได้มีการใช้วัสดุ Alcantara ทั้งหมด และมีการตกแต่งด้วยตะเข็บสีฟ้า Blue Laufey และขอบสีส้ม California Orange ซึ่งเป็นสีแบบเดียวกับตัวสีถัง อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเบาะนั่งที่มาในรูปแบบ Bucket Seat ฝาหลังคาร์บอนไฟเบอร์ พร้อมเข็มขัดนิรภัยรัด 5 จุด ตามมาตรฐานรถแข่ง FIA ในส่วนของพวงมาลัยมาในรูปแบบมัลติฟังก์ชัน ออกแบบคล้ายกับจอยสติ๊กรถแข่ง F1 ในส่วนของเครื่องยนต์ Lamborghini Huracan STO ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V10 ขนาด 5.2 ลิตร 640 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 565 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ Dual Clutch LDF 7 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD พร้อมด้วยระบบ Self Locking Differential ที่ล้อคู่หลัง ระบบเบรกนั้นได้เลือกใช้เป็นจานเบรกคาร์บอนเซรามิก คู่กับชุดปั๊มเบรกจาก Brembo CCMR เกรดเดียวกับที่ใช้ในรถแข่ง Formula 1 ส่วนโหมดการขับขี่นั้นมีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมด ได้แก่ STO Trophy และ Rain Lamborghini Huracan STO นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นไม่เบาเลยทีเดียว ส่วนเราจะได้เห็นรุ่นนี้ในไทยหรือไม่ต้องมาลุ้นดูกันอีกทีครับ